ห้าสัญญาณเตือนที่กำลังจะบอกว่านักกีฬา กำลังรู้สึกวิตกจริตหรือวิตกกังวลกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับในทุกๆสถานการณ์ และเขามีอาการอย่างไร เมื่อมีอาการอย่างนั้นเราจะรับมือกับมันยังไง นี่คือสิ่งที่น่าสนใจสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองสำหรับโค้ชหรือสำหรับผู้ที่อยู่ใกล้นักกีฬา อันแรกเลยอาการแบบไหน อาการแรกคือ เมื่อฉันรู้สึกอึดอัด อึดอัดกับสิ่งที่ตัวเองกำลังทำอึดอัดกับสิ่งที่ตัวเองกำลังฝึกซ้อม อึดอัดสิ่งที่กำลังตื่นเช้า อึดอัดกับสิ่งที่กำลังพูดคุยสนทนากับพ่อแม่ผู้ปกครองหรือโค้ช คุณรู้สึกอึดอัดไหม ถ้าคุณกำลังรู้สึกอึดอัด นั่นคือมันกำลังเตือนบอกว่า คุณกำลังมีภาวะวิตกกังวลหรือเริ่มมีความเครียด คุณต้องหาทางออกทันที อันที่สอง อาการอะไรล่ะ ที่ทำให้คุณมีความรู้สึกวิตกจริต คือ จะเกิดอะไรขึ้น ถ้า จะเกิดอะไรขึ้นถ้าแสดงว่าคุณไม่ได้อยู่กับปัจจุบันกับสิ่งที่คุณฝึกซ้อม แต่คุณกำลังมองว่าถ้าฉันไปซ้อมช้า ฉันจะถูกโค้ชดุไหม ถ้าฉันไม่ไปซ้อม ฉันจะถูกพ่อแม่ไหม นั่นคือสิ่งที่คุณอาจจะคาดคิดไปเอง โดยที่มันยังไม่เกิด นั่นแสดงว่าคุณไม่ได้อยู่กับปัจจุบัน คุณกำลังอยู่กับสิ่งที่เป็นอนาคต มันก่อให้เกิด คุณมีความวิตกกังวล อาการเหล่านี้เป็นอีกหนึ่งสัญญาณเตือน มักจะมาจากคำถามหรือคำพูดของคุณ คุณมีคำพูดเหล่านี้ไหม คุณมีคำถามเหล่านี้ไหม ลองทบทวนตัวเอง อันที่สามคือ น่าหนักใจไปเสียทุกเรื่อง โอ้โห ถ้าใครพูดแบบนี้ มันก็หมายความว่าคุณกำลังรู้สึกอมทุกข์ หรือเป็นทุกข์กับทุกๆอย่าง อะไรก็เครียด อะไรก็วิตกกังวล ดังนั้นเวลาคุณมีอาการแบบนี้ มันไม่สามารถทำให้คุณโฟกัสกับสิ่งที่คุณกำลังจะฝึกซ้อม หรือสิ่งที่คุณจะเล่นกีฬา มันไม่สามารถทำให้คุณบรรลุหรือประสบความสำเร็จบนเส้นทางนักกีฬาได้ คุณต้อง delete มันออกไปและกำจัดมัน โอเคไหม รู้เท่าทันอาการที่สามแล้วเป็นไงคะ เลิกมันซะ และสำรวจตัวเองต่อไป อันที่สี่คืออยากออกจาก พื้นที่ตรงนี้แล้ว ฉันทนไม่ไหวแล้ว เคยเป็นไหมคะ ช่วยฉันด้วย ฉันไม่อยากอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ อยากเปลี่ยนสภาพแวดล้อมไปอยู่กับสิ่งที่ทำให้ตัวเองรู้สึกดีใจ นั่นคือสิ่งที่ตัวเองกำลังพูดกับตัวเอง นักกีฬาคนไหนที่เคยพูดแบบนี้กับตัวเองไหมว่า ฉันอยากออกจากสภาพแวดล้อม ฉันไม่อยากอยู่สภาพแวดล้อมที่มีคู่แข่งแบบนี้ สภาพแวดล้อมที่ ฉันไม่สามารถรับมือได้ เคยเป็นไหมคะ เคยเป็นแสดงว่าคุณกำลังเริ่มมีอาการวิตกจริตหรือความกังวลอยู่ในตัว อาการที่ห้า หรือสัญญาณที่ห้าคือ ฉันจัดการเรื่องนี้ไม่ได้เลย นี่คือคำพูดที่พยายามพูดกับตัวเอง เสมอ เพราะว่า คุณกำลังตั้งคำถามสิ่งที่มันเป็นเชิงลบ คุณจะได้คำตอบเชิงลบลบ ถ้าคุณตั้งคำถามในเชิง บวกหรือเชิงเป็นไปได้ คุณจะมีทางออกแบบที่สร้างสรรค์ วันนี้ทั้งหมดที่เป็น ห้า สัญญาณเตือนนี้ วาวกำลังมาแบ่งปันให้เพื่อนๆทุกคนได้สำรวจกับตัวเองว่าเราเคยตั้งคำถามเหล่านี้กับตัวเองไหม ถ้าเราตั้งคำถามเหล่านี้กับตัวเอง และวันนี้เรารู้เท่าทันความคิดความรู้สึกของตัวเอง ปรับ ขั้วของความคิดลบให้เป็นความคิดบวก แล้วมาเสริมพลังกายพลังใจให้เราเดินต่อไปข้างหน้า ห้า สัญญาณนี้มันลดลงเมื่อไหร่ คุณกำลังจะมีความสุขโดยไร้ความกังวลนั่นเอง ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ที่ YouTube Channel drvow Sports Expert แล้วพบกันใหม่ค่ะ